เพิ่นว่า10 สลึงอยู่ฟากฟ้าอย่าฝ่าเอาคะนิ่งหา2 สลึงมามือให้ฝ่าวกำดอกมาเมียน ให้คอยเก็บกำเมียนให้มันได้สีได้หลายแน่ พ่อคาเราขวดไงแล้วก็ไปกำข้อมาสู่กันกิน สวัสดีครับพี่น้องนะครับตอนรับสู่ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์สีสันบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือวันพุธที่ 25 ครับ อำเภอวารินชำราบอุบลราชธานีครับหลังจากฝนตกมาเมื่อคืน โอ้ยตกทุกมื้อดอกฝนก็ได้นะครับ ตกบ่ได้หายใจดอกพวกว่านเขาก็ได้เป่งเนื้อเป่งเน่าแท้ถ้าบ่เป่งน้ำนะครับ เดี๋ยวพาไปชมราคาควายนะครับมื้อนี้ก็ลงหลงเล้งๆนะครับ ปานเก็บเห็ดบ่หมานนะครับหรือกระสันกับเมียสดตอนเบิดก่อนนะครับเป็นจงลงเจงเลงจังไหนดอก มันผมมาเศร้าหรือมันเพิ่น ควายบ่มีมาหลายนะครับ เดี๋ยวพาไปชมราคาด้วยงามๆนี่นะครับพุ่นน่ะเฮ็ดสวยรวยอยู่ควายเพิ่นเอานะครับเปิด งามๆเลยนะครับ สุภาษิตเขามีแต่ว่าอย่าจับปลาสองมือนะครับอันนี้บ่เกี่ยวครับจับควายสองมือ เท่าใดหัวหน้านี่เนี่ย
ตัวไรหัน
ใหญ่ๆนี่
ตัวนี้ห้องไป98,500ครับ
จักเดือน ในท้อง
โอ้ทองสมวันที่17 กุมภา
17 กุมภา
ครับ4 เดือน
17 กุมภา มีนาเมษา
3 เดือนพอดี
3 เดือนประกันอยู่บ่
ครับโทษเลยครับประกันทองครับ
ใบยัง
ไอ้เบิ้มจูเนียร์ครับ
เบิ่มจูเนียร์เด้อนะครับควายส่งงามส่งดีนะครับมีเสือมีสายอยู่ดอกบ่ต้องสืบครับ เบิ่งขาครับ ใหญ่บ่ ขาใหญ่อ่างใหญ่ใบดี เบิ่งดากเบิ่งหางครับ สูงประมาณ135บวกอยู่ดอกน้อยๆ
บวก 140เลยครับ
ฮะ
35บวกหลาย
บวกหลายเพิ่นว่านะครับ เบิ่งหางครับหาง เป็นไดใหญ่บ่ เล็บบ่มีเปิมครับ ท้องแรกนะหัวหน้า
แรก
สาวท้องแรกใบหลอดเบิ่มจูเนียร์ อย่างงามเด้อนะครับเฮาบ่มีพ่อโต ขามันละบ่เฮา
ธรรมชาติเลยครับ
ประกันขาทุกขาถอน
รับประกันครับ
ประกันท้อง
ประกันทุกอย่าง ครับประกันทองประกันทอง
กันท้องอีกต่างหาก เศร้าเราบ่หัวหน้า
ไอ้สมใบนั่นแหละครับมันบ่ขึ้นนี้เถื่อได้ล่ะสมมาแล้วนะ
สมมาแล้วเนาะเอาประกันให้เลย95โอ้งามเด้อนะครับถ้าแม่นเมื่อก่อนควายเบ้งแพงกับฟาดขึ้นไปแสนเตือน
ครับผม
ทั้งหลังในหัวหน้าทั้งหลังทั้งหลัง
ข้างหลังเป็นแม่ลูก
ขายโคมเนาะ มาลูกใหญ่แห้งห้องไปเท่าใดบาทนี่
78,500
เอาตัวหนึ่งมันแพงเอาสองตัวจังถือก
แมนครับ
78,500สมแล้วบ่แม่มัน
แม่สมแล้ว
ใบหรือหลอด
ไอ้สมโยมงคลครับ
ใส่ยกมงคลจักเดือนครับ
สมหลอดครับผม ไอ้3 เดือน
ซื้อสองรุ่นสาม
การให้ครบ
ประกันในเพิ่นอยู่บ่หรือยัง
ประกันครับ
แน่ประกันอีกต่างหากว้า จ่ายลูกก็บ่ได้ขี้ไล่เด้อนะครับเบิ่งลูกมันสูง125ได้ลูกมันลูกผู้แข้งขาหาง งามทรงดี แม่สูงประมาณ135ถึงบ่
35ครับ
เย่งหน่อยๆขันว่าถึงก็ได้ขาดก็ขาดนิดนึง
สองในสาม
ท้องสองหมอในท้องที่สองนะครับยกมงคล
แม่ ซื้อสองในสาม
ประกันท้องให้อีกต่างหาก โอ้งามทั้งสองเลยนะครับ
ซื้อเฮือนในซ่าน
ทั้งสาวท้องแรกทั้งแม่โคม
วันแห ปลาไข่
เอา เบอร์นะหัวหน้า
ครับไอ้085
ครับ
770 4733
บ้านซองอยู่ไสนอ
ไอ้ห้อยยัดอุบลครับ
ในหอยย่านอุบลเด้อนะครับ
ครับ
เอาช่วงนี้ค่าเทอมลูกเปิดเทอม สนใจก็โทรมาเด้อนะครับรถไหลเพิ่นขายรถนะครับเพิ่นห่อนเงินอยู่จักหน่อยว่าซั่น
ครับต่อได้หรอกของซื้อของขาย
ห่อนเงินอยู่บ่
ของซื้อของขายครับค่าเทอมลูก กันตะกี้บ่ได้ได้ราคานี่ครับ
ว้ายจะกี่คักอยู่แล้วครับที่ว่าไปได้เด้อนะครับราคานี้
ครับ ใครได้มานี่ฝนเศร้าได้ของฝนดินบ่ได้มาซ้ำครับนี่
ขอบคุณครับหัวหน้า
ครับขอบคุณครับผม
ด้านนี้นะครับ ป๋าเวทคนรอ คือสีแดงๆควายเจ้า เท่าไรเท่าไร
32,000
32 32,000นะครับผู้
บ้าน
สีชมพูได้ตัวนี้
เออ
เอาสีชมพูจักหน่อยเด้อนะครับ32 130ได้อยู่นะครับความสูงผู้
งามเขาลองซอง
ให้เบื้องหน้าตาเนี่ยครับ อาบน้ำอาบในเมื่อไหร่ตัวนี้ โอ
งามมันงามกิ้น
ส่งเด้อนะครับ
เลี้ยงง่ายมันยัง
เบอร์มาป๋า ครับ
407 84
ป๋าเวทสะพือมักโทรหานะครับ
หาสิขายก็โทรหาอีกควายเลี้ยงควายเนี่ยก็ได้
คันผู้ใดอยากขายควายก็โทรหานะครับ
แต่ว่าควายเลี้ยงหวายเวียดบ่มักปานใด
มักควายยัง
ซั่นแล้ว
โอ้
กับอัน สาวงามก็มักนำแน่อยู่
โอ้ครับขอบคุณครับป๋า
ล่ะ
มาแล้วครับในห้อยคนดังพ่อใหญ่แตะควายน้อยมื้อนี้มาแม่คมเท่าไหร่พ่อ
แม่นตุ๊บ แม่คม57,000
57,000 ทองบ่
ครับแม่มันท้องแล้ว2 เดือนน่ะ
โอ้
ครับนี่หูมันบ่แล้วค่อยแม่มันมาสวยโพดลูก
แม่ โอ้บอกว่าท่านเรา
บ่เป็นหยังมากับท่านอยู่บ่ท่านเบิด
แม่ลูกแม่ครับลูกผู้
ลูกเถิกลูกผู้ลูกผู้
ประกันให้เพิ่นอยู่ว่าท้องนั่น
ประกันแน่เนาะคนปันนี่นั่น
กันท้องอีกต่างหากนะครับ
ครับ
เขาโค้งงาม
น้อยๆก็
130หน่อยๆความสูงของแม่มัน
เบิ่งเอาแม่มัน แม่คุ้ยแม่แม่มัน
นั่นละ
แม่คุ้ย บอกมัน
เบอร์มาพ่อเบอร์มา
ไม่ เอาเบอร์พุ่นบ่เยนี่
เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร
086
ครับ
257 8413 คือจุดเนาะ
มัน ครับบรรยากาศเงียบเหงามื้อนี้ขายไปยักตัว
บรรยากาศห้อยเพิ่นเอามาว่าพฤติกาเท่านั้น
มายักตัวมื้อนี้ครับ
โอ้ย5 ตัวไร3ยัง 2ยังตัวยังยากนี่ล่ะ
เดี๋ยวสอง โอ้
มัน
ตลาดลงเหลงกันยัง
ก็มันขายยากมันลูกเถิก
บ่
เพิ่นถามแต่ลูกแม่
เอาไปเลี้ยงที่ละพ่อ
แม่นอยู่เขาจะเอาเลี้ยงดูแล้ว
ไปเกี่ยวหญ้าไปเกี่ยวหญ้า
บ่สิสีขายบัดนี้
งอบ
ลูกมัน
ครับ
มาเอามาเอามาเอานั่นมาเอาแม่ลูก
ขอบคุณครับพ่อใหญ่แต่ครับสนใจโทรหาพ่อเพิ่นเด้อนะครับ
เอาโทรหาเอามาเอา
ควักไวๆว่ามันขายอันน้องไม่สม โอ้ย
ขายควาย
เอาบรรยากาศนะครับคือจิตไทยทุกตัวละเท่าไหร่หัวหน้า
คู่นี้เอา52,000ครับ
ขายเป็นคู่บ่
เป็นตัวก็ขายครับ
ผู้หรือแม่ครับ
แม่ทั้งเบิดครับ
ใหญ่น้องเด้อนะครับแพ็คคู่52มักแยกก็แยกให้เนาะ
ครับผม
มักแยกแยกให้นะครับ แม่สาวเด้อนะครับ แพ็คคู่เอื้อยน้องสูงแล้วเล่า
ตัวนี้24,500ครับ
120นี่นะครับ
27,500
มี24กับ27ถ้าราคาแยกแต่ราคาเหมาก็ตามนั่นนะครับ เอาให้เบิ้งสวดส่งจักหน่อยหนึ่ง สวดส่งองค์เอว เล็บขา ใส่ได้อยู่นะครับ ตัวละ2หน่อยๆ
ตัวละ2ก็กลัวกันเองถึก
แม่ทั้งคู่นะครับ งามอยู่เด้อนะครับ พ่อเบิงพ่อสื่อของเพิ่นอยู่นะครับผู้ใดอยากซื้อไปเลี้ยง หน่อยๆราคาบ่แพง ห้องเบอร์ในหัวหน้า ใส่เบอร์นะครับ
081
ครับ
065 0661พิกัดสว่าง
สว่างวีระวงศ์นะครับ ถ้าแยกก็ได้เด้อนะครับถามเอา น้องมันตัวนี้แต่ว่าอ้วนกว่าเอื้อยมันเพี้ยวจักหน่อยสูง120หน่อยๆ ถึงเกือบ125นะครับ มันจักเดือนละหัวหน้า
เพื่อปีกว่าครับ
ปีกว่าทั้งคู่ขอบคุณครับ ใส่เบอร์แล้วเนาะ
ครับครับ
ครับผมมักโทรหาเด้อขันเพิ่นบ่ทันได้ขายแต่ว่าคนถามหลายแห้ง
น้อย
ห้องราคามาเลยครับ
27,500ครับผม
ผู้หรือแม่
ผูครับหัวเถือครับ
27,500เด้อนะครับตัวเถิกตัวผู้ สามอ่องข้อชัดๆสูงเท่าไหร่
ร้อยกว่านี่นะครับ
ร้อยกว่า
ก็ชี้หัวอยู่
120หน่อยๆอ่ะ
ครับผม
ครับเถิกหน่อยนะครับนี่ คนขายกับวัยรุ่นเอาให้เบิ้งถ่ายเบิ้งขา เล็บงามอยู่เด้อนะครับใส่เบอร์มาน้อง
096
ครับ
728 4306ครับ
บ้านได้นอ
บ้านกองน้องแก้วนะครับ
กอกน้องเปรี้ยวอำเภอได้นอ
อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ
กันทราล่มเด้อแถวมันกอกนะครับมักโทรหาเพิ่นนะครับราคาต่ำอยู่ ต่อได้นอหัวหน้า
ต่อได้ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ เอาบรรยากาศด้านนี้นะครับไปถามหาไทยผู้สาวให้เบิ่งเนี่ยนี่ละ
<laughs>
สาวของแท้นะครับเท่าไรแม่ควายแม่
สาวบ่ 57,000
57แม่ลูกลูกผู้
แม่น
สูง130กว่านะครับความสูง เอาให้เบิ่งหน้าตาเด้อนะครับเขาใหญ่งาม สมแม่ละวะแม่
สมแล้วสมแล้ว
สมแล้วอีกตั้งหากบ้านไหนล่ะแม่ อ้าวห้องเบอร์มาแม่
โอ้ยหาอยู่
ครับ งามดีอยู่เด้อนะครับลูกตัวเท่าไดล่ะแม่
ตัวที่สี่
ในท้องตัวที่4เด้อนะครับ3ตัวยางอยู่นี่ ว่ามาเลยแม่
เออจักไหนนั่นคือสิเห็นหงเนาะพี่น้อง
เอาสนใจก็โทรหาแม่เด้อนะครับ099 206 6975เด้อนะครับ แม่ยังล่ะครับ
แม่นางบ้านปากบุง
ปักบุงเด้อนะครับแม่นางเอาขอบคุณแม่
ค่ะ
หาเท่าได้ก่อนราคา
57 ต่อรองได้อยู่
อยากได้ 57
ค่ะ
จักเดือนละท้องมันน่ะ
2
ใส่เข้าไป2 เดือนนะครับลูกที่
ค่ะ
4คุณดีอยู่เนาะแม่เนาะหูเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะโหเบิดทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เอาสิเราไปเลี้ยงพี่น้องเอ้ยมันจังมีหมู่กัน ว่าราคาไปพ่อ
ดูคนผลลูกมัน
เอาแม่ลูก
แม่ลูกเลยผลลูกมัน 73,000
เท่าได ห้องไปที่73อู้ลูกใบอย่างคือคักแท้
ลูกปกเพชรหน้าทึม เพชรหน้าคึม
<laughs> มาแต่ใส่อีกเพชรหน้าทึม
เพชรหน้าคึมเห็นไหมอยู่นี่ บ่มี
เบิ่งขาครับเบิ่งแข้งขาลูกมัน
เดือนเก่าเก่าเจริญเนาะ
เพชรนาทึมว่าซั่น
ทึมเนาะ
<laughs> เอา
ถามเราสิที่ตัว
เพชรนาคึมเท่าไหร่ก็ครับราคา
73
อยากได้73นะครับเด่นๆไปอยู่ที่ลูกแม่สูง135ได้ ลูกประมาณ
ปาน ทัน
110หน่อยๆนี่ก็สั่นกับเม็ดหนึ่งลูกผูเด้อนะครับ เด่นๆไปอยู่ที่ลูกมันนะครับ
เพชรนาคึมนี่นะเนาะ
เพชรนาทึมว่าซั่น
ที่ตานซุมนี่
เอา
เก่าจูเนียร์กันเนาะเครือข่ายเขาเบิ่นนะพวกนี้
ถ่ายแม่มันนะครับ สมแน่ละบ่
สูง160
สมละบ่
บ่หันสม
ยังบ่สมเด้อนะครับ เบอร์มาครับผม เบอร์โทรนำครับ มีบ่ละเบอร์โทร
ให้เขาบอกว่าโทษเพิ่นนะชื่อบ่ได้
เอาว่าจะทายน้ำนั่นแกมา
เพิ่น สิให้คนมาขายเพิ่นจะคน
เอาดื้อกระสันคือมักตัวนี้นะครับผู้หรือแม่
คุยเมสาว
เท่าไดครับบัดนี้
37,000
3เท่าไรก็
37
37เป็นเอื้อยของหมอนี่เนาะน้อยๆนี่นะครับ37มันจ่ายลูกงามอยู่เด้อแม่นี่ เนาะ
แม่น
3อ่อง แข้งขาลูกนะครับ สูงประมาณ110นี่ล่ะ เบอร์มาเนี่ยครับ
085
ครับ
015 7153
มักเมาเบิดครอบครัวก็ได้น้อนี่ น้องเอื้อยแล้วก็แม่นะครับ หรือสิแยกไปก็ได้
สีเมืองใหม่
สีเมืองใหม่เด้อนะครับขอบคุณครับผม
ครับครับครับ
ใจลูกงามอยู่นะครับแม่นี่ ไข่ลูกงามทุกตัวอยู่ ครับ นี่แหละครับบรรยากาศตลาดควายวันพุธนะครับ หลงเหลงหลงเหลงจักหน่อยเด้อนะครับ มีไปจุ่มไปขอนแตะยืมุมพุ่นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมน้ำเด้อนะครับ ลำให้รวยอยู่ดีมีแห้งทำมาค้าขึ้นเดินทางปลอดภัย เฮ็ดหน้าให้น้ำท่วมเขาโอ้บ่แม่นให้ได้เขาหลายๆ นะครับราคาเขาดีๆ ให้ได้ส่วนต่างหลายๆเด้อนะครับพี่น้อง ทำส่งวานไปสลับเพิ่นไห้ดอกส่วนต่าง ได้รับประยุทธ์ซะอย่าง แจกบ้านครับบ่พ่อเดี๋ยวยืมไหม <laughs> สายยืม